เราจะมาซื้อบะหมี่ไปกิน ให้ดูให้ดูรถวิ่งตอนคืนรถติดมากเลยเทพรักษ์ เทพรักษ์รถติดหลายเด้อเบิ่งเนี่ย ถนนเทพรักษ์รถติดคักติดเนี่ย ติดอยู่หม่องสี่แยกหรอวะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แอน ชาแนลนะ ให้ดูตอนนี้อยู่สะพานลอย รถฝั่งนี้จะวิ่งไปทางสำโรง วิ่งไปทางสำโรงรถติดติดอยู่ประมาณสี่แยกเทพารักษ์ อันนี้เส้นนี้ ถนนนี้มาจากบางพีบางพีไป เทพารักษ์ มีร้านสยามแก๊สแก๊สร้านนี้ถูกมาก เพื่อนเพื่อนเคยเป็นเซลล์ขาย ดูรถวิ่ง รถติด มาให้ชมวิวถนนเทพารักษ์ อืมรถติดมาก แล้วก็จะไปซื้อมะหมี่ไปกิน สิบถุงจะอิ่มไหมนี่มะหมี่ ให้ดูวิวไปก่อน รถติด แล้วจะพาไปดูหมูย่าง ตอนนี้กำลังเดินลงสะพาน เดินลงสะพานจะมาดูหมูย่าง ดูไว้ก่อนเผื่อมาทำธุรกิจหมูย่าง ตรงนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยว มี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  มีปลาเค็ม
มีปลาเค็ม
มีหมูย่าง ป้าแอนจะมาทำธุรกิจหมูย่างละ แม่ค้าหมูย่างรู้จักกันนะเมื่อก่อน แม่ค้าแม่แม่ค้าหมูย่าง รู้จักกัน เมื่อก่อนเป็นกระเป๋ารถเมล์
เมื่อก่อนกระเป๋ารถเมล์บอกเขาเนี่ย
แล้วก็มีผลไม้ยายเต็มเลย มีพงมีผักเยอะแยะ มีมีน้อยหนา น้อยหนา มีบักเขียบ อย่าลืมมาซื้อยายนะ
ยายหลับ ยายหลับก็จะไป
อย่าลืมมาซื้อน้อยหน่ายายนะ อืมยายนอนอยู่นู่นขายดีขายดีจนนอนน่ะคิดดูอ่ะ <laughs> ยายหัวเราะ <laughs> มีพงมีผักด้วยยี่สิบบาทถูกๆเนี่ย
อ๋อ
ทำ ยูทูบ
ทำยูทูบ ขายดีจังเลย
อืม
โอ้ยลงทุนไปซื้อไอ้มือจับ ถ่ายวิดีโอมา
ฮะ ยังก็
มาลงทุนไปซื้อมือจับถ่ายวิดีโอมา
ห้าพัน
มามาพี่น้องมามากินหมูย่างแล้ว
<coughs> นี่
หมูย่างแซ่บแซ่บว่า
ธุรธุรกิจสิมาเฮ็ดหมูย่างน้ำเพิ่นนี่แหละขายดิบขายดี
ผู้ใดเจ้านี่
นี่ เราเรา นี่ จะมาเฮ็ดหมูย่างนี่ล่ะ นี่ล่ะน้าแม่ค้า
นี่ละนาแม่ค้าเป็นผู้จังสี่ว่าสั
เออน้าแม่ค้าคงสิล่ะ
เอาลูกค้าไหมคะลูกละสิบบาทค่ะ มีนี่ไง
สวัสดีพี่น้องจ้า มามี สองห่อ หลังจากไปย่างตลาดเมื่อยหลายย่านบ่อิ่มห่อเดียว โอ้โหโหโห ห่อเดียวก็กลัวไม่อิ่ม สองห่อก็ฟาดมันเลย ป๊าดคือเหนียนมึกตึกเถอะเนาะบัดนี้ จะมาโผดโพหมกโม่หมกแตงเห็นเนาะ แต่แต่งหมกเน่า สองห่อก็กลัวไม่อิ่ม ว่าจะฟาดแมนจักสามห่ออยู่ จนแน่นกะละมัง อืมเด้อ มาเด้อจ้ามาเด้อ จนแน่นกะละมัง อืมกับพ่อนุ่ม เอา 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 เอาน้ำซุป น้ำซุปก็เป็นน้ำซิบ น้ำซุปร้อนๆ เดี๋ยวให้มันเย็นก่อน โอ้ตาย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  เดี๋ยวอิ่มไปเอาไหม ไม่อิ่มก็เอาไหม นะ มาเด้อจ้ามาเด้อ มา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  สวัสดีจ้าพี่น้องมากินน้ำกัน เบิ่งคนสิแซ่บบ่ ข่อยหิวข่อยย่างเมื่อยข่อยไปถ่ายอัน วิวให้เบิ่ง ตอนแรกว่าสิเอาสาม เผ็ดแล้ว เพิ่มแต่ความรัก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ให้ ป้าแอนหน่อยนะหิวหลาย ย่างมาแต่พูน ไปสำโรงฝุ่น ไปถ่ายคลิป อืม มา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  มันมีเกี๊ยว ที่แรกว่าจะสามห่อ ก็เลยว่าโอ้ห่อดิมึงก็น่าว่าสิสิอิ่มเบิดบ่ หิวแฮง ห่อละสี่สิบบาทนี่ สองห่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้เด้อ คนเฮามีอยู่สองอย่างมักหรือบ่มักคันบ่มักก็บ่ต้องติดตามเนาะจ้ะคันมักก็ค่อยติดตามคันซังก็บ่ต้องติดตาม คือข้อยนี่ล่ะข้อยยังบ่ติดตามผู้ใดข้อยซัง ข้อยยังบ่มัก บ่ต้องไปเว้าให้คนอื่นอย่าเว้าดีแต่เจ้าของ ก็ของเดียวแต่เฮ็ดมันสิมีคนติดตามเป็นล้านๆคนได้จังได๋ เนาะจ้ะ เดี๋ยวแต่เฮ็ดได้บ่พอสองเดือนอยู่เดี๋ยวแต่สองเดือนนี่ คันบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งคันมักก็เบิ่ง อย่ามาเบิ่งแล้วเทิงเว้าเทิงเว้าเทิง เบิ่งแล้วเทิงด่าก็บ่บ่มัก ข้อยบ่ได้ไปเฮ็ดให้พวกเจ้าเดือดร้อน มักแล้วก็ค่อยเบิ่ง หมูแดงเขาบ่มัก มักแต่ลูกชิ้นมักแต่เจียว ไข่เจียวสามห่อจ้ะ สามห่อก็ร้อยยี่สิบ มักก็บ่เบิ่งมักก็เบิ่งเนาะคนเฮามีสองอย่าง ปั้นเสือไว้บ่ทันได้อาบน้ำ คันมักก็เบิ่งติดตามให้เด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่คันผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องกด ปั้นผ้าไว้ น้ำก็บ่ทันได้อาบอยู่ แซ่บ กินน้ำมันก่อน เดี๋ยวมันจะบ่แน่นท้อง มันจะหิวข้าวตอนดึก น้ำซุปมัน เบิดแล้วไปตากผ้ากันเลยจ้า bye bye ฮักสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี เอ้ย คันมักข่อยก็จะให้กดคันบ่มักช่องนี่ก็บ่ต้องกดไลค์กดแชร์จ้า อันผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณหลายๆอย่าไปก่อนจ้าโอ้ยบ๊ายบาย